สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วครับ แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่ในเกม Dragon Nest Classic Server C นะครับ แต่เรา จะมาสอนวิธีการเติมเกม Dragon Nest Classic Server SEA นะครับ ก็คือมาอยู่ที่หน้าเว็บ ของเกมแทนนะครับผมวันนี้ไม่ได้เจอกันในเกม ซึ่งผมจะมาสอนวิธีการเติมเกม สำหรับส่วนตัวผมเนาะ ที่แบบว่า ที่ใช้อยู่ทุกวันเนี้ยอย่างแรกเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาเรากด ไปที่การเติมเงินเนาะเราก็กดที่ Input มันจะมี Cherry Credit กับ PayPal เนาะซึ่งผมจะใช้วิธีการเติมผ่าน Cherry Credit เมื่อกดตัวเลือกนี้ไป แล้วก็กดสมมติหมื่น cash เนาะ มันก็จะขึ้นมาว่า เอ้าคุณไม่มี เงินแบบไม่มี cash อยู่ใน Cherry Credit เลยคุณต้องเติมมาใส่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ต้องไปสมัครก่อนนะ สมมติก็สมัครที่เนี่ย Cherry Credit เนี่ย สมัครเสร็จ กดที่ Top Up Add Cherry Credit พอกดปุ๊บสมัครเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันจะเด้งมาหน้านี้ ซึ่งมันจะมีวิธีการเติมหลายขั้นตอนนะ เติมผ่าน True Wallet ของไทยเราก็ได้แต่ทีนี้ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า เติมผ่าน True Wallet ของไทยเนี่ย มัน rate มันจะ1,000 cash 28 บาทเนาะ10,000 cash 280แสน cash 2,800ซึ่งมันไอ rate ที่ผมเติมเนี่ยมันถูกกว่านี้ ประมาณ 200-300 เลยอะ ซึ่งย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไป มันจะอยู่ อันแรกครับผม Cherry Credit e-PIN นะครับผม แล้วก็กดไปที่ CGM หรือ C Game นะ ผมที่ใช้เติมประจำเนาะ แล้วก็ไปที่ Cherry Credit ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้แสน cash 2,500 ซึ่งประหยัดไป280 290 กว่าบาท สมมติ ผมกดใส่ตะกร้าสมมตินะ ปึ๊บ นี่ 2,500 ใช่ไหมกด เช็คเอาท์ ทีนี้มันจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา มันจะขึ้น มันจะมีแบบ สมมติเขาเรียกว่าอะไร True Wallet ก็จะเสียแพงหน่อยไหมเพื่อนๆแต่ทีนี้ เพื่อนๆกดติ๊กที่พร้อมเพย์ Bank Transfer เนาะ ก็คือเพื่อนๆต้องสมัคร อันนี้ก่อนอ่ะแล้วก็ใส่เบอร์แล้วกด Pay Now พอกด Pay Now ปุ๊บมันจะขึ้น QR code ขึ้นมาให้เพื่อนๆสแกนจ่ายได้เลยนี่ อย่างเงี้ยจบ เสียแค่ 2,530 บาทตีไป 2,530 ประหยัดไป เท่าไหร่อ่ะ270 บาท ไม่ต้องเติมผ่าน True Wallet พอเติมเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไปที่คำสั่งซื้อของฉันแล้วมันจะแบบ พอกดไปอ่ะมันจะมีแบบ serial มาให้อ่ะพอได้เพื่อนๆได้ serial ใช่ปะ เพื่อนๆก็เอามาเติม ที่นี่ พอเติมเสร็จได้10,000 cash ละ อ่ะไออันนี้ก็ไม่มีประโยชน์ละก็มาที่นี่ แล้วก็กด input แล้วก็ Cherry แล้วก็ เรื่อง10,000 cash ไปทีนี้มันจะให้ใส่ไอรหัสของ Cherry Credit อ่ะที่เพื่อนๆสมัครแล้วมันจะส่งเข้าผ่านอีเมลอ่ะ เพื่อนต้องดูดีๆเพื่อนต้องจำไว้รหัส6หลักมั้งต้องจำไว้ดีว่ามันต้องใช้ในการเติมทุกครั้งจดไว้เลย ก็ประมาณนี้วิธีการเติมของผมที่แบบไม่ได้เติมผ่าน True Wallet นะที่มันเสีย2,800อันนี้เสียแค่2,500 2,530ตีไปประมาณนี้ ประมาณเนี้ยครับ ก็จะเสียแค่นี้แล้วก็จะได้แสน cash เนาะ ก็นี่ก็คือวิธีการเติมเกมของผม คือแบบเติมแบบจริงๆเติมอย่างนี้จริงๆแรกๆผมก็ฝากร้านเติมมันก็เสียนะ ไม่สิแรกๆเติมผ่าน True Wallet โอ้โห เสียจุกๆอ่ะ แล้วก็เติมผ่านร้านก็เสียประมาณนี้แต่ก็แบบเหมือนเขาคิดค่าแบบ เติมให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องให้ ID Pass ไงผมก็แบบรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยมาเติมเองอย่างงี้ก็ โอเคกว่าอย่างเงี้ยประหยัดกว่า ก็ประมาณนี้เนาะโอเคครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ